Kodomo.
เด็กๆเนี่ย เขาเวลาเขาเล่นเนี่ยก็จะติดพันแล้วก็ไม่ยอมกลับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะให้เขา เล่นแล้วก็ยอมหยุดเป็นต้องฝึกวินัยลูกเด็กๆเนี่ยเราฝึกวินัยของหมอเนี่ยโดยมากเราก็จะมีตารางติดไว้ตรงกระดานนะว่าเช้าเนี่ยเราจะกินนมเล่นกินข้าวอึแบบเนี้ยแล้วเราก็ใช้วิธีโน้มน้าวเขาว่าอ้าวนี่มันถึงเวลาที่จะกินข้าวแล้วเราต้องหยุดเล่นกันเถอะใช้วิธีโน้มน้าวในเด็กๆเนี่ยเราใช้วิธีกระชากเขากลับมาเลยเนี่ยเขาจะยิ่งต่อต้านแล้วก็จะยิ่งทำให้เด็กเนี่ยดื้อเราใช้วิธีโน้มน้าวนุ่มนวลแต่เด็ดขาดเช่นอุ้มอ้าวถึงเวลากินข้าวแล้วก็อุ้มเขาเลยนะพวกเนี้ย มีความสำคัญมากเพราะว่าเด็กๆเนี่ยถ้าไม่ฝึกวินัยเขาก็จะเป็นคนไม่มีวินัยทำอะไรเขาก็จะตามใจเขา ก็จะโตขึ้นก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีวินัยการฝึกวินัยสำคัญมากค่ะ
Kodomo.